จะบอกให้ สังเกตอีก เรื่องหนึ่งอีกอย่างหนึ่งคือว่าก่อนนี้เราไม่รู้เรื่องธรรมะหรือไม่มีธรรมะไม่มายุ่งมาเกี่ยวกันเลย แล้วก็ทำงานไปตามธรรมชาติตามหน้าที่ แต่แล้วมันเหนื่อยแหละเป็นทุกข์ เพราะว่างานนี่มันเหนื่อย ไม่ทำก็ไม่มีอะไรจะกิน ไปทำข้าวมันก็เหนื่อย มันก็มีคนเรียนลัดไปขโมยดีกว่า มันมีอยู่ที่ว่ามันต้องทำหน้าที่อยู่แล้วจะเกี่ยวกับธรรมะหรือไม่เกี่ยวกับธรรมะ คนหรือสัตว์มันก็ต้องทำหน้าที่อยู่แล้วคือหากิน ทีนี้มันเป็นทุกข์เพราะการหากิน ที่ธรรมะเข้ามา อย่าให้ต้องเป็นทุกข์เพราะการทำมาหากิน เพราะฉะนั้นถ้าใครเกิดวุ่นวายเบื่อหน่ายยุ่งใจเพราะหน้าที่การงานที่ทำอยู่นั่นก็ให้รู้ตัวไว้เถิดว่าธรรมะไม่พอ ถ้าธรรมะพอมันก็จะเห็นเป็นเรื่องหน้าที่เป็นเรื่องที่มนุษย์จะต้องฟันฝ่าให้ลุล่วงไป มันก็ได้ผล เพราะ รู้สึกว่าได้ทำหน้าที่ที่ควรทำ ถึงมันเหนื่อยมันก็เช่นนั่นเอง มันมีความรู้เรื่องธรรมะเข้ามาช่วย ให้เห็นว่าความเหนื่อยก็เช่นนั่นเอง เหงื่อออกมาก็กลายเป็นน้ำมนต์อาบเย็นไปเลยไม่ต้องโกรธแค้นขัดใจ ก็ทำงานสนุกทุกอย่างไป ก็เรียกว่ารอดตัว คือทำหน้าที่ โดยไม่ต้องเป็นทุกข์ ถ้าไม่เช่นนั้นพอทำหน้าที่อะไรเหนื่อยเหนื่อยก็โกรธก็ขัดใจแหละเป็นทุกข์ เดี๋ยวนี้ธรรมะเข้ามา ช่วยเห็นว่าธรรมะนี่เป็นผู้ช่วยให้รอดเหมือนพระเจ้าที่จะช่วยให้รอด บางคนก็เลยทำงานสนุกพอใจในการทำงาน ไม่ต้องไปปล้นจี้ขโมยเรียนลัดรวยลัด เนี่ยมนุษย์มันจะได้รับประโยชน์จากธรรมะคือธรรมะช่วยให้ทำงานสนุก หรือว่ามีธรรมะไปตั้งแต่แรกแล้วมันก็ต้องไม่ต้องเป็นทุกข์ หรือถ้ามันเคยเป็นทุกข์มาแล้วในการทำงานมันก็ธรรมะเข้ามาเห็นว่าไอ้งานหน้าที่นั้นเป็นธรรมะที่จะช่วยให้รอด เป็นพระธรรมทีเดียวแหละจะช่วยให้รอดก็เลยพอใจที่จะเหนื่อยรักที่จะเหนื่อยสนุกสนานในการที่จะเหน็ดเหนื่อยในการทำงานและการทำหน้าที่ มันก็เลยทำได้มาก กระทั่งทำไปได้ถึงที่สุดที่ควรจะทำได้ นี่เรื่องมันก็เลยหมดปัญหา ถ้าว่าเราไม่อยากทำงาน ไม่รู้ว่าเป็นหน้าที่ไม่อยากทำงาน แต่ความยากจนมันบังคับให้ทำให้ทนทำมันก็คือตกนรกนั่นเอง มันคือตกนรกนั่นเอง รู้จักปลดเปลื้องนรกนั้นออกไปโดยรับเอางานหรือหน้าที่นั้นมาเป็นธรรมะ เป็นพระธรรมที่จะช่วยให้เรารอด หน้าที่คือธรรมะธรรมะคือหน้าที่ ลูกเด็กๆในเมืองไทยนี่ ได้รับคำสั่งสอนจากโรงเรียนว่าธรรมะคือคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า แต่ถ้าลูกเด็กๆในอินเดียครูเขาสอนธรรมะคือหน้าที่ ประธานุกรมสำหรับชาวอินเดียธรรมะแปลว่าหน้าที่ ไม่ใช่ธรรมะคือคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าในเมืองไทย ไอ้ตัวธรรมะแท้ๆมันก็ไม่ได้แปลว่าคำสั่งสอนแปลว่าทรงไว้ทรงไว้ไม่ให้ตกไปในความชั่วธรรมะ คือสิ่งที่ทรงไว้ไม่ตกไปในความชั่วมันคือหน้าที่ที่เราจะต้องทรงตัวเองไว้ไม่ตกไปในความชั่ว นั่นทรงตัวเองไว้ไม่ตกไปในความชั่วด้วยความทุกข์ได้ก็เป็นธรรมะคือสิ่งสูงสุด เดี๋ยวนี้มันเป็นหน้าที่ ก็ทำหน้าที่นั่นด้วยความพอใจ ให้พอใจทุกขั้นตอน จะยกตัวอย่างหน้าที่เรื่องการเป็นอยู่เพื่อรอดชีวิต จะต้องทำงานหาอาหารมา เลี้ยงชีวิต และจะต้องกินอาหาร และจะต้องถ่ายจาระถ่ายปัสสาวะ จะต้องอาบน้ำจะต้องนุ่งผ้าจะต้องแต่งตัวอะไรก็เป็นหน้าที่ทั้งนั้น เห็นเป็นธรรมะให้เสียหมดแล้วก็พอใจยิ้มกริ่มอยู่ตลอดเวลา ที่กินอาหารที่อาบน้ำที่ถ่ายจาระถ่ายปัสสาวะที่นุ่งผ้าที่แต่งตัว หรือแม้ที่สุดแต่ว่าจะช่วยล้างจานจะช่วยถูบ้านก็ทำด้วยความพอใจ นั่นแหละสนุกเพราะว่าเป็นธรรมะ เลยปัญหาหมด คือ มีความสุขอยู่ทุกวินาทีทุกวินาทีแต่เช้าจนค่ำแต่ค่ำจนเช้า มีแต่ความสุขอยู่ทุกวินาทีถ้าทำใจได้อย่างนี้ จะทำใจได้อย่างนี้ก็ต้องเข้าใจไอ้คำว่าธรรมะให้มากพออย่างที่กล่าวมาแล้ว พอทำหน้าที่ก็นึกถึงธรรมะ ถือโอกาสเจริญกรรมฐาน เอาหน้าที่การงานเป็นอารมณ์ของสมาธิ หน้าที่เป็นธรรมะธรรมะเป็นหน้าที่หน้าที่เป็นอารมณ์ของสมาธิเจริญธรรมา นุสติธรรมานุสติระลึกถึงธรรมะธรรมานุสติแปลว่าระลึกถึงธรรมะมีธรรมานุสติอยู่ตลอดเวลาที่ทำงาน แม้แต่จะช่วยเขาล้างจานถูบ้านกวาดขยะ ก็ เป็นธรรมะแหละมีความสุขมีความสนุกมีความพอใจ เลยพบแต่ความสนุกและความพอใจไม่ต้องไปทำอบายมุขใดๆไม่ต้องไปกินเหล้าไม่ต้องไปเล่นการพนันไม่ต้องทำอะไร ที่เขาทำกันโดยอ้างว่าจะเพื่อความสุข นั่นเป็นเพียงความเพลิดเพลินที่หลอกลวง เดี๋ยวนี้คนในบ้านในเมืองเราเนี่ยในโลกนี้มันหลงไหลในความสุขที่หลอกลวง หาเงินไปซื้อหาความสุขเพลิดเพลินที่หลอกลวง ไอ้ความสุขที่แท้จริงก็ไม่ต้องใช้เงินแม้แต่บาทเดียว คือความพอใจเมื่อทำหน้าที่พอใจเมื่อทำหน้าที่ แล้วเป็นสุขเพราะความพอใจนั่นเมื่อทำหน้าที่มันก็เลยอิ่มอยู่ด้วยความสุขแล้วมันจะดิ้นรนไปหาอะไรอีกอ่ะ แม้แต่เรื่องเพศเรื่องกามารมณ์มันก็จะนายจะจางจะซาไป เพราะมันมีความสุขอย่างสงบแทนอยู่แล้ว หวังว่าท่านทั้งหลาย คงจะรู้จักใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ต่อไปข้างหน้านี้ให้เต็มไปด้วยความสุขด้วยความพอใจคือเต็มไปด้วยธรรมะ ในลักษณะที่ว่ามานี้ พอจะทำการงานก็มองเห็นการงานนั้นเป็นธรรมะว่าจะช่วยให้รอด ถ้าเป็นชาวนา แบกคันไถจูงควายไปถึงนาวางลงแล้วกราบควายกราบคันไถเสีย ให้สาสมที่ว่าเป็นธรรมะเป็นหน้าที่เป็นธรรมะที่จะช่วยให้รอด แล้วก็ไถนาให้สนุก จนลืมกินข้าวกินน้ำเลยเพราะประพฤติธรรมะอยู่ด้วยการไถนา จะทำงานอย่างอื่นก็เหมือนกันจะค้าขายจะทำราชการหรือจะทำอะไรก็ สุดแท้ เป็นกรรมกรถีบสามล้อก็ควรจะไหว้รถสามล้อนั่นแหละบ่อยๆเป็นอุปกรณ์แห่งการปฏิบัติธรรมะ ใครจะว่าบ้าก็ไม่เป็น เราไม่มีความทุกข์เรามีแต่ ความก้าวหน้าในทางธรรมะกันแล้วกัน พอเข้ามาในห้องทำงานพนมมือให้แก่ห้องทำงาน เป็นอุปกรณ์แห่งการปฏิบัติธรรมะแล้วก็ทำงานให้สนุกแต่เช้าจนเย็น เวลาที่พักผ่อนก็พอใจว่ามันการพักผ่อนมันต้องพักผ่อนมันก็เป็นการเป็นหน้าที่เหมือนกันหน้าที่จะต้องพักผ่อนเพื่อจะมีแรงมาทำงานต่อไป ดังนั้นเมื่อพักผ่อนก็ดีเมื่อทำงานก็ดีมันก็กลายเป็นธรรมะไปหมด เนี่ย จึงมีธรรมะอยู่ที่เนื้อที่ตัวมีธรรมะอยู่ที่ชีวิตจิตใจ แสดงออกมาทางกายทางวาจาทางใจ ทุกอย่างครบถ้วนทุกประการ มีธรรมะเป็นตัว ถ้าอยากจะมีตัวมีตนกันบ้างแล้วขอให้มีธรรมะนี่แหละเป็นตัว พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่าอัตตทีปาอัตตสรณาธรรมะทีปาธรรมะสรณา มีตนเป็นที่พึ่ง นั่นคือมีธรรมะเป็นที่พึ่ง สามารถเอาธรรมะมาเป็นตัวเอาตัวเป็นธรรมะมีแต่ตัวของธรรมะไม่ใช่มีตัวกูของกูของกิเลสไอ้ตัวกูของกูนี่มันเป็นของกิเลสตัวตนของกิเลสอย่าต้องมีเลย มีตัวตนของธรรมะคือหน้าที่ทำหน้าที่ อยู่ด้วยความรู้สึกว่าธรรมะคือหน้าที่ช่วยให้รอดให้รอดรอดชีวิตและรอดจากความทุกข์และบรรลุมรรคผลนิพพาน เรื่องจบ วันนี้เป็นวันพระธรรมวันอาสาฬหบูชาเป็นวันพระธรรม พระพุทธเจ้าได้เปิดเผยพระธรรมเป็น วันแรก เป็นสิ่งแรกในวันนี้ จึงเรียกว่าเป็นวันพระธรรม คือเรื่องอริยสัจและเรื่องอริยทังคิกมรรค เป็นวันพระธรรม เราก็มานั่งปรึกษาหารือกัน จะเรียกหยาบคายว่านั่งสุมหัวกันก็ได้ พูดกันเรื่องพระธรรมสนใจเรื่องพระธรรมปรึกษาหารือเรื่องพระธรรม ว่าทำอย่างไรพระธรรมจึงจะมาเป็นชีวิตจิตใจ และเป็นชีวิตของพระธรรมระดับทุกข์ได้ ถ้าเป็นอย่างนี้กันทุกคนโลกนี้ก็เป็นโลกของพระธรรมไม่มีความทุกข์เลย อาตมาอยากจะบอก ความลับอะไรสักอย่างหนึ่งว่า ถ้าอยากจะทำบุญ ให้ได้บุญ มากๆแล้ว ทำได้ง่ายมาก คือหลอกคนให้พอใจพระธรรม ไม่ต้องลงทุนสักสตางค์เดียวหลอกคนให้พอใจพระธรรม นี่จะได้บุญมากกว่าสร้างวัดสร้างโบสถ์สร้างอะไรต่างๆหลอกคนให้พอใจพระธรรมนั่นแหละได้บุญมาก จึงหลอกลูกหลอกหลานหลอกลูกเด็กๆเล็กๆให้พอใจในพระธรรมให้ยึดถือพระธรรม คนแก่ๆก็เหมือนกัน หลอกให้เข้าไปปฏิบัติพระธรรมพอใจพระธรรมยึดถือพระธรรมแล้วเขารอดตัวไปเลย การทำบุญได้บุญสูงสุดโดยไม่ต้องลงทุนแม้สตางค์เดียวคือหลอกคนให้ รับพระธรรมถือพระธรรมปฏิบัติพระธรรมหลอกคนให้รักพระธรรม นี่การบรรยายนี่ก็เรียกว่า สมควรแล้วกับที่วันนี้เป็นวันพระธรรม อาตมาก็ได้พูดเรื่องพระธรรมมาชั่วโมงกว่าแล้ว สมกับที่เป็นวันพระธรรม มันเหลืออยู่แต่หน้าเป็นหน้าที่ของท่านทั้งหลายจะทำให้มันมีขึ้นมา หวังว่าจะได้รับเอาไปโดยเฉพาะที่มาจากที่ไกลนะถ้ารับเอาไปได้แล้วก็จะคุ้มค่ามา คุ้มค่าที่อุตส่าห์มาไกลเหน็ดเหนื่อยมากเปลืองมาก ให้ได้เข้าใจคำว่าพระธรรมคือหน้าที่หน้าที่คือพระธรรม ไปทำหน้าที่การงานอยู่ด้วยความรู้สึกกับพระธรรมพระธรรมพระธรรม แล้วก็ลุล่วงไปด้วยดีทุกการทุกงาน ไม่มีอะไรขัดข้องเสียหาย ธรรมเทศนาสมควรแก่เวลาเอวังก็มีด้วยประการฉนี้